ไม่ใช่กิจกรรมบังคับ ไม่พอใจ เชิญ
โอ้โหนี่เอาจริงไม่เหลือความเป็นรุ่นพี่แล้วไม่มีใครเชื่อผมเลย
อ่ะคิด
อ่ะ
ขอมากไปนะครับ
เนาะ พี่ใช้คำนี้พี่ซื้อลิขสิทธิ์ยังเขานั่งอยู่นู่นนะ
พี่ถางานบ้านเรานะ
เต้นไม่ได้หรอเต้นหน่อย
ไม่เต้นบอกแล้วว่าผมไม่เต้น
อ่ะเอางี้ไม่ต้องเต้น Hit Me Up ก็ได้มันอายเกินไปคุณรู้จักเพลงนี้ไหม Knock Knock
รู้จักเพลงน้องชายผมเอง
เต้นเป็นไหม
แต่เต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็นไม่เป็นไรมันมาเดี๋ยวให้มันเต้นให้ดู อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวผมยังมองไม่เห็นนะแป๊บนึงนะฮะ นั่งอยู่ไหนวะ Born to be Born to be เยอะ Born to be เล่นไปเยอะมาก ทุกคนครับขอเสียงดังให้กับณนนท์กรภัทรหน่อยฮะ Come on come on come on
ขอเชิญณนนท์กรภัทรขึ้นมาบนเวทีหน่อยนะครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์น้องนะแต่ว่าน้องพกเอียมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องแจ้งก่อนนิดนึง
ได้เซอร์ไพรส์แต่ว่าเซ็ตผมหล่อปังเลยอะแบบรอคอนเสิร์ตเลยอะ
ส่วนของคุณวันนั้น
ครับโอ้เหวอฮะ เหวอฮะ
เชิญครับ
เชิญครับน้องชายครับ รอเหลาเอาการเหมือนเดิม
แม่
รอเหลาเอาการเหมือนเดิม
มันช่างโตไวเหลือเกิน เปิดตัวยิ่งใหญ่สมเป็นณนนท์กรภัทร
ถามคำเดียว เข้าใจความรู้สึกกูหรือยัง
ผมถามคำเดียวเลยนะ
ครับ
เหตุการณ์แบบนี้มันจะจบที่คอนไหนหรอ คอนพี่พี่ก็เล่นผมคอนผมผมก็เล่นพี่พอมาคอนพี่คู่
อ่ะ ก็ยังเล่นอีก
ไม่เกี่ยวกับผม
ก็ยังเล่นกูอีก
ณนนท์ผมอะไม่เคยทำอะไรณนนท์แบบนั้น
ผมรู้สิ่ง
อ้าวอ้าวอ้าว
คือผมอยากรู้ว่าคือคอนเสิร์ตเนี้ยนะเขามีแต่คนที่รัก
ครับ
พี่มาพี่ถาเนี่ยก็เช่าหอแพงๆให้
ครับ
เอากูมาทำไม
จริงๆก็ดีใจที่น้องมาดูแต่ก็พอเห็นปุ๊บอยากแกล้งเหมียวเล็กด้วย
เหมียวเล็กมาจากไหนผมขอคำอธิบายได้ป่ะพอดีผมไม่ค่อยเข้าไปดูในโซเชียลก็เลยไม่รู้ว่าเหมียวเล็กมาจากไหน
อะไรนะ แฟนคลับเขาเห็นเพราะว่าผมเป็นแมว
ก็เหมือนอยู่
เอาไปว่า
เหมือนตรงไหน
วันนี้เนี่ยคือเขาโดนทำโทษไงแล้วเขาจะต้องเต้นน็อกน็อกแต่เขาอะเต้นไม่เป็นจำท่าไม่ได้คุณน่ะก็เลยต้องมาเต้นกลางเวทีเลย
อ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ทุกคนได้ดูกัน พร้อมไหมเอาไมค์มานี่เอาไมค์มานี่เอาไมค์มานี่ music ไปแล้ว ขอเสียงหน่อย แต่ที่เราจะลองแค่เข้ามาทำอะไรก็แค่มองตา ฉันให้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในคิดอะไรอยู่ Knock knock who is there ขอบคุณมากน้องชาย ที่จะเอาคืนเองไปเรื่อยๆ ผมเปล่านะ
ผมรู้
อ่ะกูแย่เลย
ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ความผิดพี่ เรายังรักกันเหมือนเดิมแค่นั้น
เฮ้ยกอดด้วยดิกอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย
อะไรนะ ก่อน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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องชายครับขอบคุณครับครับครับ
แต่ งานหน้าพี่เจอผมแน่ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ทุกคนครับขอบคุณครับ เอาจริงน้องก็น่ารักแหละอยากมาช่วยสร้างสีสันในคอนเสิร์ตใช่แต่จริงๆตอนแรกซื้อหมวกเหมียวเล็กมาด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็ได้
มันดูไม่เหมือนเหมียวเล็กหมวกอะ
ซื้อผิดด้วยซื้อกระต่ายมา อะไรนะจ๊ะ อ๋ออยากให้พี่สิงห์ใส่หมวกที่ อ๋อผมเหรอไปต่อกันเลยฮะพี่สิงห์เรามาเรื่องของเราต่อดีกว่า
อ่ะมาเรื่องของเราต่อดีกว่าครับ
วันนี้เนี่ยผม